บ้านผมมีถุงพลาสติกเยอะเลยครับ ไปตลาดทีนึงก็ได้กลับมาเยอะเลยครับ เดี๋ยวเรามาทำที่เก็บถุงพลาสติกให้เป็นระเบียบเรียบร้อยครับ สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ อุปกรณ์ของเราก็มีถัง มีคัตเตอร์ ไขควง สกรูครับ แล้วก็ถุงทิชชู่เปียกนะครับ ถุงทิชชู่เปียกเราเอาด้านฝาปิดของเขาดึงออกเลยนะครับ เราดึงออกมาให้ได้แบบนี้นะครับ เราดึงออกมาได้แบบนี้แล้วใช่ไหมครับ เราก็เอาฝาของทิชชู่เปียกนะครับ เอามาใส่เลยนะครับ พอเราใส่ในถังเรา เราแปะลงไปในถังเราได้แบบนี้ใช่ไหมครับ เราก็เปิดออกนะครับ พอเราเปิดออกแล้ว เราก็เอามีดคัตเตอร์เรา มาตัดถังเลยนะครับ ตัดตรงช่วง ให้ขาดออกเลยนะครับ แล้วก็ตัดเลย ตอนตัดระวังความคมของคัตเตอร์นะครับ เราก็ตัดให้ได้แบบนี้นะครับ พอเราตัดได้แบบนี้แล้ว เราก็เตรียมมาอีกอันหนึ่งนะครับ เราก็ลอกออกเลยนะครับ ลอกถุงของกระดาษทิชชู่เปียกออกเลยนะครับ เราเอาแค่ฝาปิดด้านบนเขานะครับ พอเราลอกได้แบบนี้เราก็มาแปะตรงตูดถังเราเลยนะครับ เราจะแปะฝั่งนี้ก็ได้หรือฝั่งนี้ก็ได้ครับ เราแปะได้เลยครับ พอเราแปะตรงตูดถังเราได้แล้วใช่ไหมครับ เราก็เปิดฝาออก แล้วก็เอาปากกาเมจิมาวาดครับ วาดลงไป พอเราวาดได้แบบนี้นะครับเราก็เอาคัตเตอร์เรามาตัดเลยนะครับ เราก็คัตเตอร์เรามาตัดออกเลย ก็ตัดออกให้ขาดเลยนะครับ พอเราตัดออกขาดได้แบบนี้แล้วใช่ไหมครับ เราก็เอาฝาปิดของกระดาษทิชชู่เปียก เราก็เอาปืนกาวร้อนเรามามาใส่เลยนะครับ เราก็เอากาวร้อนเรามายิงใส่เลยนะครับ ยิงใส่ฝาทิชชู่เปียกเราเลยนะครับ ยิงให้ได้รอบของฝาทิชชู่ พอได้รอบแล้ว เราก็แปะลงไปตรงตูดถังของเราเลยนะครับ อ่าตอนนี้ผมก็ได้รอบแล้วนะครับ พอได้รอบแล้วเราก็แปะลงไปเลยนะครับ ตรงที่เราตัดไว้นะครับ แล้วก็ทิ้งไว้เขาแห้ง ตอนนี้กาวร้อนเราก็แห้งแล้วนะครับ แห้งแล้วแน่นเลยครับ พอแน่นแล้วเราก็ปิด แล้วก็เปิดตัวนี้นะครับ ตัวแรกที่เราตัดไว้ แล้วก็เตรียมสกรูกับไขควง เอามาใส่แบบนี้นะครับ พอใส่แบบนี้แล้วเราก็เจาะเข้าไปในถังเราเลยนะครับ เจาะเข้าไปในถังเราเลยนะครับ เจาะแล้วก็ไขนะครับ พอเราไขได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็เอาไปติดกับไม้ ได้เลยครับ หรือเราไม่ไขเราก็เอากาวสองหน้าเราแปะข้างหลังแล้วเราก็ไปแปะกับอะไรก็ได้ครับ กับปูน กับไม้ได้หมดครับ เดี๋ยวเราก็ไปติดตั้งกันเลยครับ ตอนนี้ผมก็ไขสกรูยึดเข้าไปในถังแล้วนะครับ แล้วก็เอาสกรูเรามายึดกับไม้เราเลยนะครับ ไม้อัดเราเลยครับ เราก็ยึดลงไป ไขลงไปให้แน่นเลยนะครับ ไขลงไปให้แน่น ยึดไปให้แน่น ตอนนี้ก็แน่นแล้วนะครับ พอแน่นแล้วเราก็เอาถุงที่ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย เอาถุงพลาสติกมาใส่ได้เลยครับ อ่า เดี๋ยวเราก็เอาถุงพลาสติกมาใส่กันเลยครับ เราก็นำถุงพลาสติกเรามาใส่เลยครับ มาใส่เข้าไปในถังเราเลยที่เราทำเนี่ยครับ ใส่เข้าไปเลย พอเราใส่ได้แล้วใช่ไหมครับ พอเราจะนำมาใช้หรือเราจะหยิบมาใช้ แล้วก็ปิดฝานะครับ แล้วเราก็เปิดข้างล่าง แล้วเราก็หยิบออกมาได้แบบง่ายๆครับ เห็นไหมครับ หยิบออกมาเลย จะใช้กี่ใบแล้วก็หยิบออกมาเลยครับ เห็นไหมครับ จะใช้กี่ใบแล้วก็หยิบออกมา แล้วก็ปิด เป็นระเบียบเรียบร้อยครับ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ